โอ้ย บ่มีคมแล้ว เบิดคมแล้ว บ่ต้องไปเจียให้มันเสียเงินนะครับเด้อ สวัสดีครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาลับคม ใบตัดหญ้านะครับเด้อผู้น้องโอ้ย บ่มีคมแล้ว เบิดคมแล้ว บ่ต้องไปเจียให้มันเสียเงินนะครับเด้อวิธีง่ายๆครับ นี่สบายอันเดียวก็เอาอยู่แล้วเด้อครับเด้อ สบายอันเดียวก็สามารถเฮ็ดให้ใบตัดหญ้าเฮาคมได้ อันนี้ผมตัดแล้วครับ ตัดแล้วหญ้ามันบ่ขาดนะครับพุทธ เดี๋ยวลับคมเนี่ยจักหน่อย นี่ครับเครื่องตัดหญ้านี่ครับเฮาบ่ต้องถอดอันนี้ออกก็ได้เด้อครับเด้อ เฮาเช็คเบิ่งว่าใบมันแตกบ่นะครับคันบ่แตกเฮาก็ บ่ต้องถอดก็ได้ เฮาก็ทำการกลับเครื่องครับปึ๊บ กลับมาแบบนี้เลยครับ ปึ๊บแบบนี้ ง่ายๆครับ จากนั้นก็สบาย สบายฝนนะครับ ฝนไปเลยครับ แค่นี้ก็เริ่มคมแล้วครับเนี่ย เราจับเบิ่งครับว่ามันคมบ่เริ่มคมแล้ว นี่ครับ ได้แล้วทางหนึ่งแค่นี้ก็บ่ต้องไปเสียเงิน เกียร์แล้วนะครับบ่ต้องถิ่มพร้อมบ่ได้ซื้อใหม่นะครับใบเนี่ยเราเช็คเบิ่งว่ามันแตกบ่ถ้าบ่แตกมันก็สามารถใช้งานได้โดนนะครับเราเอาสบายถูเลยครับ นี่ครับ แค่นี้ก็ใบตัดหญ้าเราก็คมคือเก่าแล้วครับ เดี๋ยวขออีกจักหน่อยครับ เรียบร้อยกลับเครื่องขึ้นมาครับบัดนี้ ชึบ เรียบร้อย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สามารถตัดได้แล้ว เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ตัดหญ้าเสร็จแล้วเรียบร้อยคมขนาดครับ ลับแบบนี้แล้วพี่น้องสามารถตัดหญ้าได้อยู่สามเทื่อสี่เทื่อครับ ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งครับโอเคครับสำหรับมื้อนี้ครับบ่มีหยังมากมายครับ ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามให้ผมนำนะครับค่อยพ้อกันมื้อหน้าครับสวัสดีครับ